ให้เด็กได้จำเส้นทางเรียนรู้เส้นทางครับ
นี่ก็ต้องโฟกัสก่อนใช่ไหม
อนุบาล 3อนุบาล3นะครับเด็กจะต้องเดินไปโรงเรียนด้วยตัวเองได้แล้ว อนุบาล3ประมาณ 4-5 ขวบ นะครับจะต้องเดินไปโรงเรียนเองได้แล้ว แบบนี้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ห้ามไปส่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ไปส่งเป็นไงฮะหนึ่งเลยครับเด็กถูกล้อ เด็กจะถูกล้อโอ้โหโตจนป่านนี้ยังให้พ่อแม่มาส่งอีกว้าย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 อย่างนี้เลยนะครับเด็กเหมือนเบเบเบว้ายว้ายว้ายอย่างนี้เลยนะครับโตไปให้พ่อแม่มาส่งอีกนะครับแบบนี้นะคุณพ่อคุณแม่โดนเหมือนกันโดนประนามนะครับสายตาชาวบ้านมองเลยว่าโอ้โหเลี้ยงลูกยังไงเนี่ยยังต้องไปส่งลูกอยู่อีกนะครับสักพักหนึ่งคุณครูเรียนเชิญเลย จะถามว่าคุณสอนลูกยังไง ทำไมลูกโตป่านนี้แล้วคุณยังต้องมาส่งลูกอีก นะครับนี่คือ3นี่คือ4-5 ขวบนะครับไม่เกินป.1 เขาต้องไปโรงเรียนด้วยตัวเองได้แล้ว นะครับแบบนี้ครับแล้วเดินทางไปด้วยตัวเองครับผมคุณครูนะครับผมจะจัด routing ให้ นะครับบ้านอยู่เส้นทางเดียวกัน โอเค buddy จับคู่เลยไปด้วยกันยกตัวอย่างให้ครับเรื่องโดราเอมอนใครเคยดูบ้างครับโดราเอมอน นะครับโนบิตะไปโรงเรียนกับใครครับ ชิซุกะเรียนเสียงชิซุกะชิซุกะนะครับโนบิตะไปโรงเรียนกับชิซุกะนะครับบ้านใครอยู่ไกลกว่าจำได้ไหม บ้านชิซุกะอยู่ไกลกว่าตอนเช้าครับชิซุกะจะตื่นนะครับผมนะฮะแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านโนบิตะแล้วโนบิตะมารอยังฮะ ยังฮะเด็กชายโนบิตะตื่นสายนะครับชิซุกะก็เรียกโนบิตะ นะครับผมนะโนบิตะถึงตื่นจากเตียงบูนะครับนะฮะล้างหน้านะครับแล้วลงมาแต่งตัวนะครับไปสายทุกวันโนบิตะชิซุกะนะครับโนบิตะชิซุกะเดินไปสักระยะหนึ่งครับจะไปเจอ buddy อีกคู่หนึ่งเจอใครฮะ ใจแอนกับซูนิโอะนะครับซูนิโอะกับใจแอนไปโรงเรียนพร้อมกันเพราะบ้านอยู่ทางเดียวกันจาก2จะไปเจอ4 4ไปเจออีก2เป็น6 6ไปเจอ2เป็น8จะกลุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเดินเข้าโรงเรียนพร้อมๆกันอันนี้คือ routing ที่คุณครูจัดให้นะครับผมพอตอนช่วงเรียนเสร็จเรียนเสร็จกี่โมงครับโรงเรียนญี่ปุ่น บ่ายสาม บ่ายสามเรียนเสร็จแล้วนะครับก็จะเริ่มกลับบ้านนะครับตรงนี้แล้วแต่เลยครับผมบางทีแล้วนะครับผมเด็กๆนะฮะก็อาจจะนะครับอยู่ชมรมหรือทำกิจกรรมก่อนนะครับจะมีบ้างในบางวันแต่ส่วนใหญ่ประมาณสักบ่าย 3 โมงเลิกเรียนแล้วนะครับเดินกลับครับจาก8เหลือ6 6เหลือ4 4เหลือ2นะครับบ้านใครถึงก่อนส่งก่อนแล้วค่อยเดินกลับพร้อมๆกันอันนี้เป็น buddy นะครับซึ่งการสร้าง buddy ครับในกรณีที่นะครับผมในหมู่บ้านนั้นมีเด็กที่เกิดมาเป็นพิการ นะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณครูจะสอนลูกว่าสมมติว่าโนบิตะนะครับไปเจอเพื่อนที่เป็นเด็กพิการคนหนึ่งนะครับเขาจะสอนโนบิตะว่าโนบิตะให้ภูมิใจ ว่าที่มีเพื่อนเราได้ดูแลเพื่อนที่เป็นแบบนี้ให้ภูมิใจให้คอยดูแลเขาไปนะครับมันถ้าเกิดว่าเดี๋ยวตอนที่เราอาจจะเข้าเมืองนะครับเราอาจจะเห็นเด็กๆนะครับที่ออกมาทัศนศึกษาหรือมาเดินกับเพื่อนนะครับถ้าเกิดเจอเด็กพิการคนหนึ่งแล้วมีเพื่อนอยู่หลายคนเขาอยู่ด้วยกันได้ชีวิตปกติเลยนะครับคนที่เป็น buddy เขาก็จะดูแลเพื่อนที่พิการ
มีทางด่วนด้วย
นะครับถึงแม้เพื่อนที่พิการจะเดินไม่ค่อยเก่ง
มีอะไรมอเตอร์เวย์เหรออะไร
แต่เขาจะไม่ช่วย แต่เขาจะค่อยๆเดินประคับประคองคอยดูไปด้วยกัน
เหรอ ตอนนี้ข้ามจังหวัดแล้วนะ
นะครับเดินไปเลยสัก 3-4 ก้าวหันมามองแล้วยืนรอแล้ว แบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดส่วนเพื่อนที่มีรถเข็นครับเขาจะคอยช่วยกันเข็นแล้วก็ผลัดกันเข็นนะครับคุณครูคุณพ่อคุณแม่จะปลูกฝังให้เด็กญี่ปุ่นว่าให้ภูมิใจที่มีเพื่อนเป็นเด็กพิการ
เราไม่ต้องเสียค่า
นะครับให้คอยดูแลกันไปนั่นนะครับคนพิการที่อยู่ญี่ปุ่นถึงสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกติ
ทำเขตติดต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นะครับแล้วคนญี่ปุ่นนะครับผมใครพิการไม่ต้องไปช่วยเขาครับเขาช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าเขาออกมาข้างนอกออกมาในสังคมแล้วเขาจะเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะสอนเหมือนกันว่าเขาต้องช่วยเหลือตัวเอง นะครับอันนี้คือความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับผมที่เป็นการปลูกฝังนะครับผมการปลูกฝังคนญี่ปุ่นครับก็คือปลูกฝังให้เด็กๆช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่เด็กนะครับพอเริ่มเข้าสู่อนุบาลนะครับ เริ่มเข้าสู่อนุบาลแล้วเนี่ยนะครับผมเด็กๆครับจะต้องแต่งตัวเองแต่งตัวด้วยตัวเองทานข้าวด้วยตัวเองคุณพ่อคุณแม่เริ่มสอนครับจากการไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์ทานอาหารด้วยกันครับเด็กๆจะไม่นั่งรออยู่ที่โต๊ะครับ ถ้าไปตักอาหารบุฟเฟ่ต์ลูกต้องตามไปด้วย นะครับถือถาดเดินตามแม่ถามเอานี้ไหมเอานี้ไหมหยิบแตกถาดให้แต่เขาเป็นคนถือเองนะครับแล้วถือกลับมาที่โต๊ะเองแล้วกินด้วยตัวเองไม่ป้อน นะครับตั้งแต่ 2-3 ขวบไม่ป้อนเลยนะครับให้กินด้วยตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาโตมาก็ต้องกินข้าวด้วยตัวเอง นะครับบางคนนี่ลูกป.1 ยังป้อนอยู่เลยป.1 ป.2 ยังป้อนข้าวมากินข้าวก่อนลูกมามามาอ้ำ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 อย่างนี้อยู่เลยคนญี่ปุ่นไม่ครับนะฮะแล้วการแต่งตัวนะครับให้เด็กแต่งตัวเองนะแต่งตัวเองตั้งแต่อนุบาลให้เขา mix and matching เอง นะครับถามว่าทำไมเรามาญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นแต่งตัวเก่งจังเลยอะนะครับเริ่มมีการคิดแต่เด็กแล้ววันนี้หนูอยากเป็นสายหวานหนูอยากเป็นสายแบ๊วสีชมพูทั้งชุดเลยนะครับวันนี้เด็กผู้ชายหนูอยากผมอยากเป็นสายล็อกก็ชุดดำทั้งชุดเลยนะครับแล้วแต่เขาจะแต่งเลยครับนะคุณพ่อคุณแม่อาจจะพาไปเลือกเสื้อผ้านะครับให้เขาเลือกเองแต่งตัวเองแบบนี้ครับนะฮะแล้วก็ให้ช่วยเหลือและดูแลคนอื่นด้วยนะครับในวันที่นะครับผมในทุกๆวันนะครับผมที่มื้อกลางวันนะครับผมเขาจะมีเวรครับนะฮะเด็กๆไปโรงเรียนครับไม่ต้องใช้ตังค์เลย นะครับเด็กอนุบาลไปโรงเรียนไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะครับไปถึงเรียนมื้อกลางวันมีให้นะครับมื้อกลางวันมีให้ครับมีข้าวมีซุปมีกับ นะครับเวรใครครับโนบิตะวางจานโซนิโอะวางแก้วเทน้ำนะครับชิซุกะตักข้าวใจแอนตักกลับ นะครับทุกคนนั่งลงทานเนื้อทานด้วยตัวเองนะครับอิทดาคิมาทานพร้อมกันนะครับเสร็จแล้วครับจานยกไปเก็บด้วยตัวเอง นะครับโต๊ะใครใครนั่งครับช่วยกันเช็ดโต๊ะ นะครับแล้วแต่จะมีเวรนะครับอาจจะมีเวรล้างจานหรือบางโรงเรียนก็ไม่ต้อง